สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจัดงานแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุลาพฤศจิกาหรือธันวาในปีนี้นะคะ อาจจะกำลังงงว่าเอ้ยตัวเลขปลายปีมันจะเป็นยังไงจะจัดงานได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปให้ฟังค่ะว่าจัดงานได้หรือไม่ได้นะแล้วควรจะเตรียมตัวยังไงกันบ้างค่ะ อันนี้มันเป็นข้อมูลจากตอนที่เราประชุมนะคะ กับหลายๆโรงแรมเพื่อร่วมกันวางแผนการตลาด เราจะสังเกตได้เลยว่าเทรนด์จาก chain ใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้จะออกแพ็กเกจเล็กประมาณ 20-50 คนนะคะแปลว่ามันมีการคาดการณ์แล้วค่ะว่าปลายปีนี้ถ้าเกิดว่าใครจัดใหญ่แขกเยอะนะคะ มันไม่น่าจะสามารถเป็นไปได้เลยค่ะ อันนี้เราขอประกอบเพิ่มขึ้นให้นะคะ กับตัวเลขของจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ประกาศราชกิจจานุเบกษาถ้าย้อนกลับไปนะคะ ตอนเดือนมกราปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่จัดได้ 300 คนจัดเลี้ยงนะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันนะคะ แค่ประมาณ 200 คนเท่านั้นเอง ตอนเดือนเมษายนนะพอผู้ติดเชื้อเพิ่มมาเป็น 1,500 นะคะเขาให้จัดได้ 20 คน แต่ตอนนี้อาจจะดีขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันมีการฉีดวัคซีนแล้วเนอะแต่เราก็คิดว่ายังไงอะค่ะมันอาจจะไม่ได้สามารถเปิดให้จัดงานได้แบบคนเยอะๆนะคะ คิดว่าเลี้ยงได้ 100-200 คนนี่แบบปีนี้ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะคะ แต่ว่างานมั่นน่าจะจัดได้แต่ว่าเป็นการจัดแบบเล็กค่ะ พอเพื่อนๆรู้แบบนี้แล้ว อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือว่าไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าตัวเลข 20-50 นะคะ งานมั่นเราจะเลื่อนหรือเปล่า อันนี้ต้องดูว่าคุณพ่อคุณแม่รับได้ไหม ถ้ารับได้เราก็ไปต่อ ถ้าเกิดรับไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะเลื่อนไปก่อนเนอะส่วนในเรื่องงานเลี้ยงก็อาจจะพักไว้ก่อนเลยนะคะ พอรู้จำนวนแขกแล้วนะคะ อาจจะลองเริ่มกำหนดไปเลยค่ะว่าพิธีเราจะเหลืออะไรบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะไปพ่วงกับอุปกรณ์หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จะตามมาเนอะคนไม่เยอะเจ้าบ่าวอาจจะไม่ได้เดินแห่ขันหมากเยอะๆและพานขันหมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขบวนยาวมาก พิธียกน้ำชาล่ะผู้ใหญ่มาไม่เยอะแล้วข้าวของที่เราต้องซื้อเพื่อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะลดลง อย่างที่สองนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ร้านชุดโปรดีมากแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ อยู่ในวงการ wedding มาหลายปี ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะจัดงานนะคะ ฉีดวัคซีนกันครบแล้วก็ไปลองชุดได้ระวังเนื้อระวังตัวกันดีๆเนอะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็สามารถถ่ายพรีเวดดิ้งได้นะคะ เพราะว่ารูปพรีเวดดิ้งเนี่ยแหละค่ะที่เราจะเอาไว้ใช้ลงโซเชียลประกาศสักนิดนึง หรือว่าอาจจะใช้มาทำแบบ e-card ไว้แบบส่งเชิญเพื่อนๆแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงพรีเวดดิ้งได้อยู่นะคะ สามารถออกกองเล็กได้อยู่ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่ห้ามลืมทำเลยค่ะ พอเราตกลงใจได้แล้วนะคะ ว่าเราจะจัดหรือไม่จัดอย่าลืมแจ้งตากล้องช่างแต่งหน้าแล้วก็โรงแรมให้เรียบร้อยนะคะ พอเห็นจำนวนแขกแล้วเราอาจจะเริ่มคิดถึงเมนูแล้วว่าวันนั้นจะต้องเป็น snack box อาจจะต้องแจกอะไรเผื่อเรื่องอาหารไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเรื่องราวที่เราไปเตรียมได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่จะแต่งงานปีนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สามารถแบบจัดงานปีนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถเมนไว้ได้ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยทยอยตอบให้เรื่อยๆค่ะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่อยากรู้กันค่ะ